นวดนวดประมุิพี่นอ้องว้วอืมขัรียพี่น้องแซ่บแค่อาการพร้อมกรอบๆ ไปดีพี่น้องวันสกูสตสก้อมวันนี้ก็มาพอ,อกันกับสองหัวเพียรชาแนลมนีได้เมนูหนึ่งปลาหมึกพี่น้องว้าว <Wow. S 1> ปลาหมึกไอ้ปลาหมึอกอินโดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ทัวตัดน้ำพ้อมเลยนี่พี่น้องกินกับแล้ก็มีผัากกาดหอมแล้วก็ผักหอมต้นหอมนีิดน้องแล้วก็มีไอ้นี่ผักชีน้ำน้อยหนึ่งมามาพี่น้องมาแซ่บๆน้อการโดดวันนี้มาบอกลายใหญ่ห่างโจ๊ดโดดพี่น้อง เรองหนวดมันก่อนพี่น้องนี่หนวดมันโอ้โหพี่น้องโตวสวยงามแบบนี้สุดยอดเลยพี่น้องเลยหนวดหนวดประมกพี่น้องล <Wow. S 1> ด้วยฮึขับเรอวพี่น้องแซ่บแซ่บประกาศพร้อมกรอบ มปรยอดยภากสีงามๆโอ้พระเจ้าจอดมันยอดมากอืมหอมเแสบพัร์ีิชั่นเหรอ คำเหียวปากพีตอนน้องคือเก่าลุย มีความหอมเปรี้ยนั่ผมอือหุยชีด่ยนี่เนงะขุยคุยใหมดุยอือห nó no, lớp nó no, mất cái nó no, càng phải nó no, no. ชน,นหนักมันนำจังเอยขนหนักนวลๆผักขับแช่ชน,น้ำนวๆโอเค้ขาวกว่า 四公四多啦，嗯，好食。 พระเจ้าจอดมันยอดมากเกีียวคนมีหนักมานหนดีใช่ไหมอืมเกน้ยวเราเกลียวราาแดบน กอบดีมันบอกคอยเดียวเป็นไงพี่นอ่อยแทบเกือบหก เป็นเกลี่ของพวกหลองพวกนะเดี๋ยวพี่จะใช้ตัวเองักหอม ต้มใส่กรับผักหอมต้มอ,อะไรนี่พี่น้องโมดอีนหนึ่งต้มหนักกว่าจอก นว <c oughs> คุยแบบนี้นะ <c oughs> เลยโอ้แจ๋วพังดีว่ะ <c oughs> <c oughs> <c oughs> 要得。 ทา,านไรตรงไี้ดอ่อืมใสเ่เ่โตด้วยอืม 好，不一 มัน้ำตากเกี่ยวใสสิเนาะพี่นาะแตแบบนี้มันจังนัวดืเพชรในน้ำมูกอะน้ำตากันไล่ลดนนะ 음. <laughs> <laughs> 아. 그래도 아 เรียบร้อยพี่น้องเลยโอ้เจวซีฟู้ดใส่ถั่วตดัดนำพร้อมแซ่บสุดนยอดขาันนี้กินกับไอปลาหมึกเดินอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องพักตัเดินอยู่น้อยหนึ่งไอแซ่บไลยพี่น้องเลยอ่ะโอเคพี่น้องสําหรับคลิปนี้เท่ากับสีข้อตัวลาไปก่อนน้องกระพาพี่น้องจักน้อยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามในทาไม่เด้อพอกันใ่คลิปน้ะสวัสดี